คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Neko นะฮะของ PG กับค่าย WELLBET789 นะครับ ฮะก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มาวันนี้มีทุนมา 6,000 นะฮะก็ bet กันที่ 60 เลยแล้วกันนะ อ่ะก่อนไปซื้อ feature ครับ auto ไปก่อนครับ 50 ทีเนี่ยเผื่อฟรีมันจะเข้านะเอ้าช็อตแรกก็มาแล้วครับผมอย่างสวย big win กันไปเลยฮะเอ๊ะ ใช่เหรอวะ bet 60 big win 216นะยังไงไปดูสิ มาเท่าไหร่18ก็ยังดีนะฮะ <laughs> ดีตรงไหนวะเนี่ยอุ้ยช็อตนี้เท่าไหร่โอ้โหแมวเต็มแถว โอ้โห 3,400ครับ อีกเท่าไหร่ต่อสวยงามคูณ14ฮะข้างนอกโอ้โห ข้างนอกไม่จ่ายโบบามากนะครับผม โอ้โหไม่เคยเจอเลยฮะ ไม่เคยเจอจริงๆนะฮะข้างนอกจ่ายอย่างนี้นะฮะ โอ้โหสุดจัดนะฮะกับเกมน้องแมวฮะผม Lucky Neko นะ โอ้โห จ่ายเยอะมากเลยฮะเมื่อกี้แมวเต็มแถวเลยนะฮะ โอ้สุดจริงฮะสุดจริงฮะตกใจแล้วผม นะ มาดูกันต่อฮะเดี๋ยวมีจังหวะแบบนี้สักทีแล้วกันนะ <laughs> ขอให้มีสักทีแล้วกันนะฮะ ตกใจหมดเลยครับเมื่อกี้มันจ่ายไม่เคยเจอข้างนอกส่วนมากจะเป็นแต่ข้างในนะ โอ้โห มัวแต่พูด โอ้โหพอมันจ่ายมาแล้วมันเอาคืนแล้วฮะ อีไรวะเนี่ย โอ้โห วืดไปยาวๆเลยฮะ โอ้โหขอสักทีนะ มายังไงโอ้โหสวยครับเท่าไหร่ คูณ2มาเนี่ยมา480สวยงามไม่ดี รางวัลเมกะเลยนะผมใช่แล้ววะเกมบั๊กปะเนี่ย <laughs> ต้องใส่เกมจะบั๊กนะฮะ400-500 bet 60ก็ big win นะมาไปซื้อกันเลยไป มาดูฮะเมื่อกี้ข้างนอกจ่ายมาอย่างเยอะนะฮะดูข้างในจะจ่ายสักเท่าไหร่นะ น้องเหมียวช็อตนี้192เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วน่าจะเกมบั๊กจริงครับ บั๊กแบบจ่ายเยอะได้ไหม <laughs> มาช็อตนี้เท่าไหร่ โอ้โหช็อตไม่มีต่อเจโอ้โหน่าเสียดายฮะ Big win รัวๆนะครับ100 200ก็ big win นะฮะเฮ้ยงงกันไปเลยทีเดียวนะตอนนี้ ยังไงคูณ14ไปแล้วครับโอ้โหถ้ามีตัวแรกมาแถวแรกมานะ เท่าไหร่คูณ20นะฮะ480มีต่อมาโอ้โหแล้วก็ไม่มี เสียดายครับผม อุ้ยไม่มีต่อนะ ยังไง คูณ24ไปแล้วจังหวะนี้ สวยงามไปดิเคต้องเข้าแล้ว สวยงามไปดิฮะอีก 6,200 สวยงามจริงๆมาเอมาโอ้โหถ้าเอมานี่นะฮะบันเทิง เอา โอ้ย ก็ได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจากทุน 6,000 เมื่อกี้นะ ดูดิจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ ยังไงโอ้โหแล้วก็วืดไปเรียบร้อยจับคูณ38นะฮะ โอ้โห เอาก็ถือว่าได้นะเมื่อกี้นะเมื่อกี้แตกนอกด้วยนะครับผมนะ อ่ะก็ขอลากันเพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันคลิปต่อไปฮะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับใครสนใจลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผมสวัสดีครับ